สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันวันนี้ กลับมาเอาสูตรเก่าดีกว่ามันเข้าดีอยู่ <laughs> เราทิ้งสูตรเก่าไปเอ้ยมันเข้าเฉย ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลยดูกันเลย ลาวพัฒนาประจำวันที่ วันจันทร์ จันทร์เลยเนาะ ลาว กันบนล่างเลย วันจันทร์ วันจันทร์ที่ วันนี้วันที่17 17 19 19เลยเนาะ ปฏิทินไปเรื่อย 19เนาะ ประจำวันที่19หรือ20 19 10 17วันจันทร์18วันอังคาร18วันอาทิตย์19วันจันทร์19/8/67 18 19ที่1กันยาแล้ว เราจะใช้เลขที่ออกก็คือย้อนหลังดูเนาะ ย้อนหลังดู2งวดหรือ3งวดวะ98 92 84 98 92 84 พันบวก9ใช้เลขวันเนาะ เลขออกวันพุธ พุธคือ4 4บวก2 4บวก2เท่ากับ6 7 8วันพุธนี้เราจะไม่ใช้เราจะใช้เลขแทนกันด้วยนะคะ6 9ด้วย9บวก9 8 9 0นี่ไม่เข้าเลย มันมาเข้าเลขวันของเราก็คือ1 2 2 3 4 1ไม่ใช่ 2 3 4 จับคู่ก็คือ 6 2 6 3 6 4 เลขวันพุธนี้จะไม่ได้ <laughs> จะไม่ค่อยเข้าหรอ แต่จำแต่วัน ศุกร์ กับวัน จันทร์เข้าดี 72 73 74 82 83 84 เข้าไปที่ 74 นะคะ เลขวันพุธมันจะจับยากอยู่ แต่ถ้าง่ายอยู่ <laughs> ถ้าเรา จับถูกมัน 74 มันไปเป็นเลขบนล่างบนล่างเอง หลักร้อยของเราก็เอาตัวนี้แหละ 274 374 474 นี่แหละค่ะ มันออกไปที่ 274 ต่อมาที่เราจะใช้ ก็คือเลขที่ออกก็คือ 451274 เนาะ 451274 นี่แหละ หน่วยบวก 9 วัน เลขออกวันพุธ ทีนี้ก็มาเป็นวันศุกร์ 6 วันศุกร์ก็คือ6บวก2 9บวก1 1บวก9ใช้เลขหลักพันบวก1นะคะ หลักพันบวก9 9ละ10 0 1 2แล้วเลขวันก็คือ6บวก2เอาลงมาไว้นี่ <laughs> 6และ7 8 8 9 0เอาสูตรนี้กลับมาใช้นี่มันเข้าตลอดดิ ถ้ามันจะงงแงมันจะผิดแต่วันพุธวันเดียวอะ บางทีก็เข้าบางทีก็วันพุธนี่มันอะไรอะ มันเลขมันอยากจับยากนะเพราะว่าเลขบวก พันก็ไม่ค่อยจะเข้าวันพุธ แล้วก็เลขวันมันต้องใช้เลขแทนกันด้วย <laughs> อย่างนี้ได้6 7 8เนาะทุกวันพุธมันจะมี6 7 8แล้วต้องเปลี่ยนมาเป็น2 3 4เรื่อยๆแล้วก็จับประกบกันบางทีก็เข้าบางทีก็เอาตัวนี้มา ประกบกันจะเข้านี่ก็จับคู่ก็คือ08 09 00เดี๋ยวจะว่าพูดมาก <laughs> 18 19 10 28 29 20มันไปออกที่เป็นล่างเนาะเป็นเลขด้านล่าง20มันไม่เข้าบน เลขออกไปที่02แต่ก็ เราหาเลขมาตัดออก อย่างเลขเราไม่ชนกันมันชนที่0แล้วก็ตัด0ออกไปเลยอีกตัวหนึ่งเนาะ0นี่ก็ตัดออกไปเลยเพราะว่า มันตัวนี้อยู่แล้ว ก็เหลือแค่6หาง6หางนี้เราชอบ เรามีเลขมาตัดเราก็ตัดออกอีกได้นะคะ อีกจวดมานี่เลย เลขที่ออกก็คือ482067 482067เลขเรามันใช้เลขไม่บวกกันไม่เยอะ เดี๋ยวจะเอาสูตรที่มันออกบนนี้จะพยายามหา ที่มันเข้ามาแล้วที่เราจะเอาจริงๆมันไม่เข้าอะเลขบนนะไม่รู้มันเป็นอะไร2 บวก 9นะคะ วันจันทร์คือ2วันจันทร์ที่เราจะใช้นี่คือเลข2ค่ะก็คือ2บวก9วันจันทร์ก็2บวก2อีก2บวก2ก็อันนี้มัน วันจันทร์ทำยังไงมันก็ได้ยังไงมันก็เข้า จันทร์กับศุกร์เนี่ย <laughs> วันพุธเนี่ยอย่างจับยากว่าเลขอะไรเลข6 7 8นี่มันไม่ค่อยจะเข้าวันพุธ9แล้ว10 11ได้1 2 3 2บวก2เป็น4 4 5 6นี่เลขเราจะเข้าอีกนะ วันนี้วันพุธนี่เลขจะเข้าอีก14 15 16เลขไทยก็ออก <laughs> เลขไทยออกไป67เลขลาวออก76เฉยคิดอยู่ว่าเลขไทยต้องออก เนี่ยต้องตามเลขไทยทุกครั้งเลยวันที่16ถ้ามันตรงกันนะ ไม่ตรงก็ซื้อ คอยจ้องอยู่เลขไทยออกตัวไหนก็จะซื้อเลขลาวตัวนั้น ยังได้อยู่ เลขของเราได้757อะไรนะ 75เนาะ 74 75 65 65 75ซื้อ 65 75แล้วก็ไปกันเลขไทยอีกด้วย ก็ <laughs> เลยมีโอกาสฟุก ได้ตังค์ใช้ 24 25 26อันนี้มัน กันไม่ได้ มันตัดไม่ได้แล้ว เพราะว่าเลขมันชนกันตรงนี้เยอะ 34 35 36มัน2มันจะไหลไหมนี่2ไหลมาตลอดนี่2กับ7ไหลนี่7ไปแล้วเหลือ2อยู่7ออกไปแล้วเหลือ2 2ลาย2ลาย26นะคะ จับผิดขออภัย ไม่ใช่ว่าไม่ให้ซื้อได้ซื้อหมดเลย ถ้ามีเลขวิ่งเลขอะไรมาตัดเองก็ตัด แต่แอดไม่ตัดแล้วเพราะว่าตัดทีไรผิดทุกที <laughs> ตัดทีไรตัวตัดออก ตัวที่มันถูกออกไปเฉย ถ้าเราจะตัดก็ตัดเลข2นะคะ แต่2ก็ชอบอยู่26 26 36นะคะ FC ชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะ เลขวันพุธเลขสูตรนี้เข้าตลอดบนล่างบนล่างอยู่ดิ ยกเว้นเราไม่เอาลง <laughs> ไม่เอาลงออก20จ้อย ออก74จ้อย ไปเอาสูตรใหม่ลงมันเข้าเฉย นี่กลับมาใช้สูตรนี้แหละมันเข้าดีบนล่างตลอดเลย9ชุดนี้ ถ้าเราไม่ชอบสีแล้วก็ตัดสีออกไป แต่วันอะไรนะวันพุธ วันพุธนี่นะวันจันทร์ จันทร์มี2กับ1นี่แหละ26เลยวันจันทร์26แหละ ตัวเดียวเน้นๆ ตัวอื่นเป็นรอง ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า